สองเก้าเก้าสี่ครับ
พวกนี้ตัวหายากไม่มีในระบบเลยครับ
ในการนี้มีผู้กว่าประมูลหลายรายนะครับ ราคาเริ่มต้นปรับเป็น
แปลก เพราะว่าการ
สองแสนหนึ่งหมื่นบาทครับ We have several proposal on this lot so this lot will start at
อู้ สองแสนหนึ่งหมื่นบาท
210,000 บาทสองแสนหนึ่งหมื่นบาทครับ ในห้องมีท่านใดสนใจเพิ่มเติมครับสอง
และเกรดจะครบ
สองแสนหนึ่งนะครับอ่าสองแสนสองชนนะครับสองสองแสนสามครับสองแสนสามสองแสนสี่ครับสองแสนสี่อยู่กับเลดบิดครับสองแสนห้าครับสองแสนหกครับสองแสนเจ็ดสองแสนแปดครับ อยู่กับเลดบิดครับสองแสนเก้าครับ
หันหันไปทางนี้ปวดท้อง
สามแสนครับอยู่กับเลดบิดครับสามแสนหนึ่งครับสามแสนสองครับ
ถ้าคนไม่เคยเล่นนะมัน
สามแสนสามสามแสนสี่อยู่กับเลดบิดครับ
จัดไปเลยดูสิ
สามแสนห้าสามแสนหกครับ อยู่กับเลดบิดครับ
สามแสนหดหกแล้วนะฮะ
มีไหมครับ สามแสนหกหมื่นบาทครับเติมต่อไปสามแสนเจ็ดมีไหมครับสามแสนเจ็ดหมื่นมีไหมครับสามแสนเจ็ดครับสามแสนแปดครับ
ยังไม่จบ
สามแสนแปดยังอยู่กับเลดบิดนะครับ
สามแสนแปด
สามแสนเก้าครับสามแปดสามแสนเก้านะครับ โอเคครับ มีไหมครับ
สามแสนเก้า
ผมขายที่สามแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ
เหรียญ2บาท
สองบาทปีต้นไม้ขัดเงา
ห้าสิบครับ
ไม่ไม่หาง่ายนะครับ ขันเงาสองบาท.